Laro tayo! One! Sino kaya? Two! Sali kayo! Three! Four! Pamela one! Pamela Mela one! Pamela two! Pamela Mela two! Pamela three!
ไอ้เจ้าตัวเล็ก ไอ้เจ้าตัวเล็กเล็ก ดูดูดูความน่ารักของเขาดิโอ้ย อยู่ในถ้ำน้อย ของแม่เฉาก๊วยแม่เฉาก๊วยหนีเที่ยวลูก ทุกคนคะดูความน่ารักของลูกแมวนะคะ น้องนอนหลับน่ารักมากเลย นี่ค่ะ โอ้ยกินนมกันหมดแล้วดูดิเหนื่อยดูดนมจนเหนื่อยเลยเนี่ยโอ้ย จืดนี่เป็นไร ลายเฉียค่ะเฉียเข้มอันนี้ลายเฉียอ่อนนี่นี่นี่ คุณแม่ นี่ก็เป็นสามสี น้อง น้องอายุ น้อยนะคะอันนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยกำลังหม่ำนมนี่ก็พากันเพลียจากการหม่ำนมกันทุกตัวเลย นี่ก็นอนกอดเขา นอนกับพี่ๆเขา ตัวขาวสามสีเนี่ย สังเกตที่ตาน้องเขานะคะน้องเขาจะมีขาเฉะๆแล้วจะปิดตาเขาแล้วสักพัก มันก็จะ ถูกแม่เขาเลียนะคะก็แบบ ทำความสะอาดให้นะ ทำความสะอาด ก้นแล้วก็ทำความสะอาดตัวให้ลูกๆนะคะ ทุกตัว มันก็จะเหนื่อยจากการกินนมแล้ว แล้วก็นอนหลับปุ๋ยปุ๋ยนะคะ นอนหลับปุ๋ยปุ๋ยเลยแอบมองใช่ไหม นั่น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 เฉาก๊วยคุณแม่เฉาก๊วยก็จะมาปลุกทุกเช้า มาปลุกทุกเจ็ดโมง เจ็ดโมงปั๊บสัญชาตญาณเขาก็จะลุกปุ๊บแล้วก็มาปลุกเราเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวข้างหูทุกวันนะคะเพื่อที่เขาจะต้องกินข้าวเช้าแล้วก็มาให้นมลูกทุกวันนั่นเอง น่ารักมากๆเลย เอ็นดูในความขี้อ้อนของเขานะ ถ้าไม่หิวก็คงไม่อ้อนนะคะทุกคน น่ารักไหม น่ารักจังเลย เป็นคนก็เป็นคนที่แบบ รู้สึกแบบ ตกหลุมรักแมวเป็นทาสแมวมาตั้งแต่เด็กนะคะ เห็นแมวไม่ได้เขาพุ่งเขาใส่เลย จะแมวแบบ แบบเพศไหนยังไงก็รักหมดค่ะแต่ว่า เลี้ยงตามกำลังศรัทธานี้เขาก็จะ มา มาเองเขารู้มาจากไหนแต่เราเห็นแล้วก็ เมตตาสงสารเขาก็เลยเลี้ยงเขานะคะรักรักเลยรักบนโลกนะคะ โอเคเรานอนพักผ่อนกันนะจ๊ะเด็กๆบายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บดูดนมจุ๊บจุ๊บดูดนมจุ๊บจุ๊บ ดูดนมจุ๊บจุ๊บ อ่ะอี มาเร็วมากินนมเร็ว มามามา นมเร็ว ฉันจะนอนฉันฉันจะอะไรเนี่ย ท่าไหนก็ได้ค่ะ นะคะน้อง กินนมจนเหนื่อยนะเลยค่ะ ก็ สภาพ น่ารักตัวมากเลย ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยเจ้าไอ้เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ย เด็กๆกินขนมอิ่มแล้วก็จะเข้าบ้านน้อยนะคะเข้าบ้านน้อย นี่คือการนวดนมนะคะนวดนมเพื่อที่จะปั๊มนมนะคะในขณะที่ดูดนมนะคะคนหืม จุ๊บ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 
นี่ค่ะ อันนี้คือที่นอนใหม่ของน้องๆนะคะ เป็นพรมเช็ดเท้านะคะเรามาเป็นที่รองนอนของเด็กๆนะคะ ก็จะนุ่มน่านอนอย่างเงี้ยอุ่นอุ่นกว่าเดิมเลย เด็กเขาก็จะหนาวกันตอนกลางคืนนะคะเขาจะขดตัวนอน ไอ้ตัวนี้ชอบนอนบนตัวแม่นะเนี่ยไอ้จีจีมันจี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 มันนี้จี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 มันนี้นี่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 มันเลย กุยกุยเห็นไหมความน่ารักของเด็กๆน่ารักมากเลยโอ้ยโอ้ย เจ๊ยายทุกวันนะ จุ๊บจุ๊บกันทุกวันเลย เห็นไหมเฉาก๊วยจะไปไหนลูก คุณแม่เขาก็จะ รักและดูแลเด็กๆนะคะแบบ โอ้ไม่ไปไหนไกลนะคะได้ยินเสียงเราก็จะวิ่งมาหาแน่ เงี้ยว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 ทุกวันนะคะอันนี้ก็จะให้เขานอนและพักผ่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายไม่จะไปไหนหรอหนูจะกินนม
นะคะเด็กๆหลังจากดูดนมแม่แล้วก็แล้วพักผ่อนแล้วเขาก็จะออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ ก็จะกระโดดเล่นกันมีความสุขยัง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 นะคะ ไปไหนลูก เนี่ย เดี๋ยวกัน ระหว่างที่เขากำลังเล่นกันนะคะแม่เขาก็จะออกไป ไปขี้ไปเยี่ยวข้างนอกแล้วก็ไปแบบ ผ่อนคลายข้างนอกนะคะให้ลูกๆเขาสนุกกันแล้วสักพักเขาก็จะมาดูแลลูกๆเขามาเลีย ลูกๆเขานะคะ <laughs> ความน่ารักของเด็กๆก็ดูเป็นอะไรที่ น่ารักแล้วก็เพลิดเพลินดีนะคะ เห็นแล้วก็มีความสุขค่ะ <laughs> แล้วเขาเหนื่อยเขาก็จะเดินกลับบ้านเขา แบบนี้นี่ นี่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 อ่ะซน ดูคนซน ฉันไม่เคยเหงาเลยตั้งแต่มีพวกเธอนะลูก เธอเป็นอะไรที่ทำให้ฉันมีความสุขมาก เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวจ้อย ดูดูดูความสุขของเขา พระเจ้าก็มีกันแค่ไม่กี่อย่างเนาะ กินนอนเล่น มีกันแค่นี้แหละ ที่เหลือก็เป็น ภาระของแม่เจ้านั่นเองไงเห็นไหม ไปไหนล่ะ ไปไหนยัง เรามีกันอยู่แค่นี้นะลูก กันให้มากๆนะ <laughs> เราดูเล่นนะคะ เราเลี้ยงไว้ดูเล่นมีความสุขอะเราเป็นทาสแมว โอเค ให้เขาเล่นกันต่อไปนะคะเขาเหนื่อยเขาก็จะนอนแล้วก็หิวเขาจะดูดนมจุ๊บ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 เขาก็จะนอนหลับ ที่บ้านนอนของเขา <laughs> ไปแล้ว นะคะคือการทำความสะอาดก้นของ ของน้องแมวนะคะแม่เขาก็จะทำความสะอาดก้นของลูกเขานะคะ ความน่ารัก <laughs> ดู ดูความน่ารักน่าเอ็นดูของลูก <laughs> แม่กำลังกินข้าวอยู่นาง นางก็ดูดนมจากเต้าสดๆนะคะ ไม่พอใจไม่พอใจ คือความรักความ ทะนุถนอมของแม่กับลูกนะคะ น่ารักจังเลย แม่เฉาก๊วยและลูกๆทั้งห้าตัว นี่ก็เป็นวันที่ครบหนึ่งเดือนเต็มของเด็กๆนะคะ จะกำลังซนเลยค่ะตอนนี้ วิ่งเล่นกระโดดหยอกกัน นี่เขาก็จะเหนื่อยจากการวิ่งเล่นแล้วก็มาดูดนมแม่เขาแล้วก็นอนหลับปุ๋ย เขาก็จะเลียดูแลลูกอย่างดี หนึ่งสองสามจะจริงจะจริงจะจริงจริงจะจริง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 จะจะจริงจะจริงจะจริงจริงจะจริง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 จะจะจริงจะจริงจะจริงจริงจะจริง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 จะจะจริงจะจริงจะจริงจริงจะจริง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 จะจะจริงจะจริงจะจริงจริงจะจริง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 จะ กินน้ำมันมันจุ๊บจุ๊บ นี่คือความ แย่งกันเข้าห้องน้ำนะคะ ของเด็กๆเด็กๆก็จะเข้าห้องน้ำกัน จะโกยกัน น่าจะหาขี้ของเจ้าของไม่เจอ เพราะว่าในถาดขี้ใครก็บ้างก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ <laughs> เด็กสู้ๆลูกอืด อืด อืด <laughs> นี่ก็ทำธุระของเขาเสร็จแล้วนะคะ จ๊ะเอ๋ <laughs> ตลอดใหญ่ขึ้นทุกวัน ดื้อซนทุกวันวิ่งซน โอ้ยชอบมานอนตรงนี้แล้วแม่จะทำงานยังไงล่ะลูก แม่จะทำงานยังไงเนี่ย <laughs> นี่นะคะขณะนี้ ลูกๆของเฉาก๊วยนะคะ ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะคะ ลูกทั้งห้าตัวของเขาก็ยังจะ ติดนมของแม่อยู่เหมือนเดิม จะชอบขอดูดนมเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ ดูดของเขาบางทีเขาก็จะให้ดูดบ้างไม่ให้ดูดบ้าง เป็นบางครั้งนะคะ แล้วแต่อารมณ์ของแม่เขานะคะ อันนี้ก็เป็นเวลา เอ่อ สี่เดือนจะห้าเดือนแล้วนะคะ ในการ เติบโตของครอบครัวเฉาก๊วยนี้นะคะ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลย น่ารักไหม เฉาก๊วย เฉาก๊วย นี่นะคะ ล่าสุดตัวลูกๆเขาก็จะใหญ่ขนาดนี้นะคะ แย่งกันดูดนมอยู่เลยค่ะทุกคน ความเป็นเด็กยังไงก็เป็นเด็กวันยังค่ำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะห้าตัวดูหน้าแม่เขานะคะ ทุกคน เนี่ยนะหน้าแม่เขา โอ้ลูกสาวหน่อย โอ้ ดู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 ลูกโอ้ใหญ่เท่าแม่แล้วยังดูดนมแม่อยู่เลย โอ้ น่ารักน่าเอ็นดูมาก ความรักของแม่นะคะ ทุกคนคะนี่คือสภาพหลังจากที่ เด็กๆอิ่มนมแล้วนะคะ ทุกคนคะดูค่ะ เฉาก๊วย เฉาก๊วย ดูแต่ละตัวนะคะทุกคน หุ่น หุ่นดูดู ที่จริงไม่มีนมให้ดูดนะคะ แต่นั่งดูดนมทิพย์ <laughs> เอ็นดู ภาพหาดูง่าย <laughs> เป็นการทำความสะอาดขน หรือเป็นการอาบน้ำของสัตว์มีขน อย่างน้องแมวนะคะทุกคน ค่ะ นี่น้องก็จะช่วยกันเลียขนทำความสะอาดขนของเขาทุกวันทุกวันนะคะ เพื่อความสะอาดของน้องแมว น่ารักน่าเอ็นดู แมว แมว เสือน้อย เสือน้อยสีหมอก เสือน้อยก็สีหมอก หันหน้ามาหน่อยลูก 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 อย่ามายุ่งฉัน อาบน้ำ อาบน้ำอยู่นะ อาบน้ำอยู่นะ มาเร็วมาวิ่งเล่นเร็วเด็กน้อย น้อง มาเร็วหมี หมีสีหมอกมาลูกมา เมียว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  โตเร็วมากเลย หนึ่งสองสามสี่เด้ตัวไหนตัวนึงนี่ ทำไมวะ ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ เอาเหยียบตีนแมว เอาเหยียบตีนแมวเลย อ๋อเหยียบตีนแมวหน่อยตีนแมวหน่อยไงเหยียบตีนแมวหน่อยไง ทำชี้ทำชี้ครับ ทำชี้หน่อยทำชี้หน่อย อืมที่จะได้มาเล่นกันนะนี่ มันวิ่งตามมาเออ วิ่งตามมาละ ห้าตัว ห้าตัวพอดีเลย ลูกเฉาก๊วย แม่ไปไหนเนี่ย เฉากล้วยไปไหนวะ แม่พวกมึงไปไหนกันหืม หืมจิ้วจิ้วจิ้วมัน อ่ะดูรองเท้าอีกแล้วเอาเอา เอาจี้มันจี้มัน จี้มันเอาจี้มันโอ๊ย หาอะไรลูก หาอะไร หืมมีกลมกลืนก็พื้นเลยนะ ไม่สนุกสนานเหรอ ชอบชอบ มีความสุข สนุกสนาน มีน้อยสนุกสนานเลย มีน้อยสนุกสนานยังครับ นอนเห นอนเห นอนเหเลย ดูความน่ารักเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโต ทุกตัวเลย ตั้งแต่ทำคลอดจนโต ทุกตัวเลยคบกันทั้งห้าตัว เล่นกันสนุกสนาน อยู่กันทุกวันออกกำลังกายกินอิ่มน้ำสำราญ ไปกลับบ้านเถอะ กลับบ้านเร็ว กลับบ้านเร็วเด็กๆไปเมียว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  กลับบ้านเถอะกลับบ้าน กลับบ้านเร็ว เร็ว เด็กๆกลับบ้านกันเร็ว มองมอง ไม่ยอมกลับบ้านชอบเล่น มันก็ตามมา ว้าลาปากลูกสาวเลย ลาปากเฉาก๊วยเลยไปลูกมาเฉาก๊วยมานี่มานี่มา
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの
น้องปุ้ยใส่ บ้านเป็นหัวคะแนนสอจอบ้านนั่น ที่นี่จดไปเมื่อ
นี่ป่ายังเยอะเลย
ยาย แล้วจะให้ค่าขนม
อู้
ค่าหมากค่าภู
ลาปากเฉาก๊วยแล้ว
บ้านนี้ มาไม่ให้กูจ้าบาท
เฉาก๊วยอร่อยเย้ย
จดไป ไอ้เขาเขาควร
เออ
มันจะขาดเดี๋ยวมันเอาไปเปลี่ยนล้อแม็กโลเมื่อมันโลแล้ว
อี
มันให้มันก็ให้
อาจารย์
มันให้
手が回らない。でも言葉はここまで出てるのね。 Summertime 海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。ただ視線を合わせてほしいのね。 Summertime 夜明けまで海辺走って潮騒に包まれたいね。
Laro tayo. One, zero tayo. Two, sali kayo. Three, four. Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela three. Laro tayo. One, zero tayo. Two, sali kayo. Three, four. Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela three. Laro tayo. One, zero tayo. Two, sali kayo. Three, four. Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela three. Laro tayo. One, zero tayo. Two, sali kayo. Three, four. Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela three. Laro tayo. One, zero tayo. Two, sali kayo. Three, four. Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela three. Laro tayo. One, zero tayo. Two, sali kayo. Three, four. Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela three. Laro tayo. One, zero tayo. Two, sali kayo. Three, four. Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela three. Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela three.